สั่งในนั้นก็สั่งให้ กรมที่ดินให้ผู้ถูกฟ้องที่สองคืออธิบดีกรมที่ดินที่รัฐมนตรีมหาดไทยเนี่ยต้องไปดูแลรัฐ ต้องจัดให้มีการปฏิบัติตามใช้ บังคับใช้กฎหมายตามมาตรา61ประมวลที่ดินมาตรา61คือการเพิกถอน ถ้าบางอัน จะเพิกถอนตามคำพิพากษาวรรค8ก็ได้วรรค1ก็เพิกถอนไม่ถูกต้องเพราะอันนี้เป็นที่ของ การรถไฟซึ่งท่านพูดอย่างนี้เหมือน ผมก็เคารพท่านลองไปดูอีกทีนะฮะแล้วก็ทั้งหมดนี่ผมเอาคณะผู้พิพากษามาดูทั้งหมดเนี่ยแล้วก็ทุกคนยังเห็นว่า เป็นยังไงทำให้คำพิพากษาเป็นเศษกระดาษเหมือนกระดาษทิชชู่แล้วก็เอาคนกลุ่มหนึ่งที่มาชี้แจงและท้ายที่สุดเนี่ย เขาปฏิบัติตามคำพิพากษาส่งแผนที่รับรองไปแล้วก็มายุติขึ้นมาอีกอันนี้ก็อยากจะฝากไว้ซึ่งเรื่องนี้มันไม่จบแค่นี้แหละครับ
ครับ ต่อไปขอเชิญคุณชัยชนะ เดชเดโชครับ
กับเรียนท่านประธานสภาที่เคารพ
ท่านประธานครับขออนุญาต
กับผมชัยชนะ เดชเดโช สมาชิกสภาผู้แทนราษฎร จังหวัดนคร พรรคประชาธิปัตย์ ในฐานะ สมาชิกรัฐสภา ก่อนอื่นผมต้องขอแสดงความยินดี กับ ท่านนายกรัฐมนตรี และคณะรัฐมนตรี
เดี๋ยวคุณชัยชนะครับเดี๋ยว รอสักนิดหนึ่งพอดีรัฐมนตรีจะมีประเด็นต่อเนื่องนะ
ผมว่าอย่างนี้ได้ไหมครับท่านประธานครับ
ที่พาดพิงเดี๋ยว
ท่านประธานผมไม่ได้ต่อรองต่อเถียง
ขออนุญาตครับ
เพราะบังเอิญว่าข้อบังคับว่าถ้ารัฐมนตรียกมือ
นะเพราะว่า จะข้ามไปเนี่ยผมจะเสียหายทันทีนะ
ครับพอ
ผมขออนุญาตเรียน
รัฐมนตรียกมือประธานต้องให้นะครับเอาเฉพาะที่ต่อเนื่องนะฮะ
ขอบพระคุณท่านประธานมากครับคือ
สั้นๆนะ
จะข้ามไปนิดเดียวจะเกิดความเสียหายทันทีเลยครับผมเรียนว่า เวลา เราจะ ดูว่าศาลตัดสินเรื่องอะไรเนี่ยนะ ต้องดูทั้งโจทก์และจำเลยไปด้วยว่าโจทก์เนี่ยหมายถึงโจทก์ผู้ร้องเนี่ยเขาฟ้องเรื่องอะไร เขาฟ้องเรื่องขอให้ศาลสั่ง ให้ เจ้าพนักงานที่ดินจังหวัดเนี่ยไปออกโฉนด นะครับ ศาลเนี่ยที่ไหนก็ตัดสินเกินคำขอโทษนะผมไม่อาจเข้าล่วงศาลได้นะครับแต่ว่า คือ คู่ความเขาพิพาทกันเรื่องอะไร นะครับเวลาศาลตัดสินก็เท่านั้นแหละครับ นะครับแต่นี่เนื้อหาของ คำพิพากษาเนี่ยอาจจะเป็นการกล่าวถึงบ้างอะไรบ้างนะ แต่คู่ความเนี่ยเขาพิพาทกันเรื่องอะไร มันก็ตามนั้นแหละครับมันจะเกินคำขอมาแน่แหละครับอันนี้ผมเรียนท่านประธานถึงท่านสมาชิกนะครับว่า ศาลตัดสินแล้วแต่ว่าก็ตัดสินเรื่องอะไรกัน นะครับเราบอกเป็นที่รถไฟแต่ไม่มีเลยครับ ประชาชนไปฟ้องเจ้าพนักงานที่ดิน นะครับเพื่อขอออกโฉนด มันก็เฉพาะแปลงนั้นเท่านั้นแหละครับนะครับในกรณีที่ศาลตัดสินครับขอบคุณครับ
ครับขอไปคุณชนะด้วยนะครับว่าไปทางข้อบังคับตอนนี้คุณชนะเชิญเลยครับเชิญครับ
ครับกับเรียนท่านประธานสภาที่เคารพ ผมชัยชนะ เดชเดโช สมาชิกสภาผู้แทนราษฎร จังหวัดนครศรีธรรมราช ในฐานะสมาชิกรัฐสภา ก่อนอื่นผมต้องขอแสดงความยินดี กับท่านนายกรัฐมนตรี และคณะรัฐมนตรี ที่ได้รับพระบรมราชโองการแต่งตั้งโปรดเกล้าแต่งตั้งให้ดำรงตำแหน่ง นายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรี ซึ่งเป็นรัฐบาลที่ ผมเองมีความ เคลือบแคลงสงสัยมาโดยตลอด และก็คิดในใจว่ารัฐบาลนี้เปรียบเสมือนผู้ป่วยโปลิโอครับ เพราะนับตั้งแต่วันแรก ท่านก็ เป็นคนที่มีร่างกายไม่สมบูรณ์ เพราะอะไรครับ เพราะวันที่โหวตเลือกนายกรัฐมนตรีนั้น ท่านผู้นำฝ่ายค้าน ท่านได้บอกชัดเจนในสภาแห่งนี้ว่า ท่านไม่ได้เลือกนายกรัฐมนตรีคนนี้ มาบริหารราชการแผ่นดิน ท่านเลือกมาตาม MOA ทั้ง 5 ข้อ คือเลือกมาเพื่อยุบสภาและแก้ไขรัฐธรรมนูญครับ หลังจากผมได้รับคำแถลงนโยบาย ของรัฐบาลโปลิโอเนี่ยครับ เล่มเนี่ยครับ ผมก็นั่งเปิดอ่านครับท่านประธานครับ นโยบายทั้ง 5 ด้าน 15 ข้อ ว่า MOA ที่ตกลง ที่บอกประชาชน ที่นับตั้งแต่วันที่เซ็นวันนั้นและก็ฉีกเมื่อตอนบ่ายในวันที่โหวตไม่มีสักข้อหนึ่งเลยครับที่จะเขียนว่ารัฐบาลจะส่งเสริมจะนำแก้ไขรัฐธรรมนูญและจะยุบสภาภายใน120วัน4เดือนครับ แต่รัฐบาลพยายามเขียนนโยบาย ดูดีวาดภาพ เหมือนผู้ชายที่หล่อแต่ป่วยอยู่ข้างในครับ ท่านบอกทั้ง5ด้านด้านเศรษฐกิจ ด้านความมั่นคง ด้านสังคม ด้านทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม และด้านบริหารภาครัฐ สิ่งที่ท่านบอกที่ผมบอกว่าเป็นผู้ชายหล่อเป็นผู้หญิงสวยแต่มีโรคประจำตัวอยู่ข้างในนะครับ ท่านบอกท่านจะแก้หนี้ภาคประชาชนที่มีรายละไม่เกิน 100,000 บาทผมถามสิครับ ท่านเอางบมาจากไหนครับ หรือท่านแค่พูดเพื่อได้คะแนน หรือพูดเพราะต้องการความนิยมให้มีผลโพลสำรวจดีขึ้นสูงขึ้นทุกวัน ผมไม่เชื่อหรอกครับ ว่าเรื่องนี้ครับท่านจะทำได้ภายใน4 เดือนครับ 2ครับ ท่านบอกท่านจะฟื้นความเชื่อมั่นให้แก่นักท่องเที่ยว แผนท่านคืออะไรครับ ท่านอย่าลืมนะครับ ท่านเป็นรัฐบาลเนี่ยครับ รัฐบาลเสียงข้างน้อย ท่านกล้าเสนอพรบงบประมาณเข้ามา เสนอพรบการเงินเข้ามาในสภาแห่งนี้แหละครับ ท่านเสนอมาไม่เห็นด้วยเนี่ย พวกเพื่อนๆสมาชิกที่โหวตท่านวันนั้นนะครับ เขาจะโหวตให้ท่านเหรอครับ แผนเป็นอย่างไรครับ ท่านตั้งรัฐมนตรีมาจากคนนอกเนี่ยผมชื่นชมนะครับครม.หลายท่านเนี่ย ผมชื่นชมว่าหน้าตาดีครับบางท่านก็เป็นครม.สตันแมนครับเพราะตัวเองโหวตแล้วเป็นไม่ได้ต้องหาตัวแทนมาเป็นนี่ครับ ผมเลยมองว่าวันนี้ รัฐบาลเราเนี่ยต้องสร้างความน่าเชื่อถือ4 เดือน นโยบายที่ท่านควิกวินคืออะไรสิ่งที่ผม4 เดือนที่ทำมาโดยตลอดคือพลังดูดครับ นี่สิ่งที่ท่านทำตั้งแต่ท่านได้เลือกนายกรัฐมนตรีถวายสัตย์ท่านทำมากที่สุดก็คือการลงพื้นที่พลังดูดครับผม และท่านดูนะครับ สิ่งที่นโยบายทั้ง5ด้าน สิ่งที่ท่านไม่ได้พูดลงลึกรายละเอียดไว้เลย ด้านการศึกษาท่านไม่ลงรายละเอียดไว้เลย ทำไมท่านไม่เขียนไปล่ะครับ ว่านับตั้งแต่เป็นรัฐบาลเนี่ยปีการศึกษา เทอมที่2ของปีการศึกษา67ปีการศึกษา68เนี่ย ท่านจะผลักดันให้โรงเรียน1ตำบล1โรงเรียนคุณภาพ เด็กไม่ต้องไปเรียนในเมืองเด็กเรียนใกล้บ้านมีบุคลากรทางการศึกษาครบถ้วนมีอุปกรณ์การเรียนการสอนครบถ้วนท่านไม่เขียนแล้วครับ นโยบายปราบปรามยาเสพติด ท่านได้ลงลึกรายละเอียดไหมครับ เขียนไปสิครับว่าท่านจะปราบปรามยาเสพติดอย่างไร หรือจะไปกังวลใจเหมือนท่านทวีได้เอ่ยไว้ว่าจะมีเพื่อนอภิปราย วันนี้ในนโยบายทั้ง5ด้านนะครับ ท่านไม่ได้เขียนการศึกษา ท่านไม่ได้เขียนเรื่องยาเสพติดลงไปท่านเขียนแค่ ไม่เกิน3วรรคครับ ซึ่งนี่คือเรื่องใหญ่ของประเทศชาตินะครับ ปัญหายาเสพติดเป็นปัญหาที่ทำลายชาติ ทำลายสถาบันครอบครัวทำให้เกิด อาชญากรรมเกิดขึ้นในสังคมนี้แต่ท่านกลับไม่ให้ความสำคัญครับ ด้านสาธารณสุขครับ วันนี้ท่านนายกรัฐมนตรีทราบดีครับ ท่านเป็นรัฐมนตรีว่าการสาธารณสุข ท่านทำงานมา4 ปี ระบบสาธารณสุขไทยมีปัญหาอย่างไร โรงพยาบาลชุมชนขาดแคลนบุคลากร ขาดแคลนงบประมาณ วันนี้รัฐบาลต้องมีธงหลักชัดเจนว่าจะพัฒนาระบบสาธารณสุขยกระดับระบบสาธารณสุขเมืองไทยเป็นอย่างไรครับ ท่านบอกว่าท่านเป็นพรรคการเมือง ที่ท่านสนับสนุนการกระจายอำนาจสู่ท้องถิ่น ผมไม่เห็นในคำร่างแถลงนโยบายเลยว่าการกระจายอำนาจสู่ท้องถิ่นอยู่ในข้อไหนรัฐบาลมีแนวทางอย่างไร ทราบดีอยู่ครับ ว่ารัฐบาลมีอายุ120วันตามที่ท่านนายกรัฐมนตรีได้กล่าวไว้กับผู้นำฝ่ายค้านเป็นข้อตกลงที่ตกลงกันไว้ แต่ท่านนายกรัฐมนตรีก็พยายามบอกกับสังคมบอกว่า คณะรัฐมนตรีของท่านเป็นคณะรัฐมนตรีที่ทำงานไม่หยุดเลย ผมว่าถ้า120วันเนี้ย ท่านใช้ทุกวินาทีทุกชั่วโมงให้มีค่านะครับ ผมเชื่อว่าประชาชนชาวไทย ได้ประโยชน์ครับ แต่ถ้า120วัน มีเป้าหมายชัดเจน หาคนเข้าพรรค หาเสียงให้กับพรรคที่สังกัด อันนี้ก็เป็นไปได้เหมือนกันนะครับ สร้างคะแนนความนิยม และทำลายความน่าเชื่อถือของพรรคการเมืองฝ่ายตรงข้าม ผมไม่อยากเห็น การเมืองไทย เราบอกว่าเวลาเลือกตั้ง เราพูดกันตลอดเวลาว่า เราทำเพื่อประเทศชาติทำเพื่อประชาชนเพื่อให้สังคมนี้มีความยั่งยืนมั่นคง แต่พอออกจากเวทีปราศัยกลับไปบ้านเราทำเพื่อตัวเรา ครอบครัวเราให้ยั่งยืนมั่นคงอย่างนี้ไม่ได้นะครับ และสิ่งที่ผมคาดหวัง ในรัฐบาลชุดนี้ และไม่อยากได้ยิน ข่าวคราวเสียหาย ซึ่งเริ่มจะมีบ้างแล้ว ผมก็คงไม่กล้าจะบอกว่ากระทรวงไหนล่ะครับ กรมไหนล่ะครับ ท่านบอกว่าท่านจะเร่งปฏิรูปกฎหมายกฎระเบียบในข้อที่15และในข้อ9ท่านบอกว่า ท่านจะยึดหลักรักษาหลักนิติรัฐ หลักนิติธรรมอย่างเคร่งครัด ท่านประธานสภาที่เคารพครับ ฝากไปถึงท่านนายกรัฐมนตรีด้วยครับ ท่าน ให้การข่าวของท่านเช็คดูสิครับ ในคณะครม.ของท่านเนี่ย อาจจะแต่งตั้งตัวแทน เพื่อไปเจรจา แลกเปลี่ยนผลประโยชน์ในความก้าวหน้าราชการกันบ้างแล้วก็มี ผมคงไม่ลงรายละเอียดลึกไปว่ากระทรวงไหน แต่ผมเชื่อว่ามีเกิดขึ้นแล้ว เพราะถ้ามันไม่เกิดขึ้น ผมก็คงไม่ได้ข่าว ผมเชื่อครับว่าท่านนายกรัฐมนตรีไม่ทราบเรื่องนะครับ เชื่อว่าท่านไม่มีอุปนิสัยอย่างนี้ แต่ถ้าคนในครม.ท่าน ใครที่กระทำสิ่งเหล่านี้ ท่านก็ต้องเอาออกจากครม.ผมอภิปรายวันนี้ ไม่ใช่อภิปราย เพราะเป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร แต่ผมอภิปรายในวันนี้ ในฐานะที่ผมเป็นตัวแทนของพี่น้องประชาชนชาวไทย อภิปรายในฐานะเป็นประชาชนที่จ่ายภาษี ให้กับประเทศชาติ และหวังเป็นอย่างยิ่งว่า รัฐบาล ที่กล้าประกาศ ต่อหน้าประชาชนชาวไทย ว่าจะเป็นรัฐบาลที่ซื่อสัตย์สุจริตมือสะอาด ผมคาดหวังว่า ผมไม่อยากเห็นการทุจริตคอร์รัปชันเกิดขึ้นในรัฐบาลนี้ และท่านจงจำไว้ว่าการทำงานของท่าน ท่านต้องมีสัจจังเวอมตะวาจา ความจริงเป็นสิ่งไม่ตาย และนายกรัฐมนตรีจะทำงานได้ดีนะครับ ขอบคุณมากครับ